เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้อยู่กับ Monster Collab Review นะครับซึ่ง ใครที่ยังได้ไม่ครบนะฮะก็นี่เลยเพื่อนๆนะยังเหลือเวลานะครับอีกประมาณเท่าไหร่29 วันเนาะในการตามหานะครับแต่ว่าวันเนี้ยผมจะมารีวิวเป็นตัวธาตุแสงนะครับ Monster 4ดาวเนาะซึ่งนี่ฮะบอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวทุกคนนะ ธาตุแสงนี่คือเท่มากนะแต่ถ้าเท่กว่านี้ก็ต้องธาตุมืดแล้วแหละนะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับสายสนับสนุน ที่ค่อนข้างน่าทำมาเล่นบ้างเนาะเพราะว่า ในตอนนี้นะมีกิจกรรมนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถนะครับไปเลือกที่จะอัพ skill ได้ฟรีนะครับคือเลเวล40เลย skill เต็มเนาะเลเวลเต็มหมดทุกอย่างนะครับได้1ตัวสำหรับ4ดาวแล้วก็5ดาว1ตัวเนาะนะครับอ่ะสำหรับคาสมาจินเนี่ยธาตุแสงเนาะนะครับเป็นสายสนับสนุนนะเพื่อนๆนะ skill ที่โดดเด่นของเขานะครับนี่ปลุกมี skill ผู้นำมาเนาะ skill ที่1นะครับเป็นการตี3ฮิตเนาะตี3ครั้งนะฮะก็ปักปักปักนะอารมณ์เหมือนคิเมล่ามืดนี่นะคิเมล่ามืดก็ โจมตีเนาะนะครับมันจะมี passive เนาะถ้าเกิดคีย์มันจะออก3ครั้งเนาะนะฮะแต่ตัวนี้ไม่ต้องคีย์เลยฮะตัวนี้ไม่ต้องคีย์ก็ออกนะครับเนาะมันตี3ฮิตอยู่แล้วนะแล้วก็ มีโอกาส 30% นะครับที่จะติดพิษเป็นเวลา1 turn นะครับเนาะอัพเต็มนะครับเอฟเฟกต์ลดพลังบวกอีก10ก็มีโอกาส40นะครับแล้วก็ damage แรงขึ้นนะฮะ skill 2นี่ผมยังอัพไม่เต็มนะฮะเพราะว่า ไปอัพธาตุลมไป <laughs> เนี่ยได้ซ้ำมาจนไปอัพธาตุลมเนาะเพราะว่า คาสมาจินเนี่ยน้ำเนี่ยออกมาเยอะมากเนาะนะครับแล้วไฟผมก็ยังไม่ได้ด้วยนะ ก็เลย เอาไปอัพลมนะครับไม่ได้อัพจากกิจกรรมนะเพื่อที่จะเอามาลองเนาะเดี๋ยวไปดูธาตุลมนะฮะ โจมตีศัตรูทุกตัวนะครับมีโอกาส 50% ที่จะลดเกจโจมตีทีละ30นะครับแล้วก็ลดเกจโจมตีลงเป็นเวลา2 turn เนาะนะครับอัพเต็มเนี่ย cooldown เหลือแค่3 turn แล้วก็ damage แรงขึ้นเอฟเฟกต์ลดพลังบวก30อันนี้คือคนอัพเต็มนะก็จะได้80นะครับโอกาสออก จะดีขึ้นเนาะนะฮะแล้วก็ skill ติดตัวครับทุกครั้งที่โจมตีเนาะนะฮะ จะลดเกจเป้าหมายเนาะทีละ20นะครับแล้วก็จะเพิ่มเกจของตน50เท่ากับเกจที่ลดได้เนาะนะครับอันนี้มันตีทุกตัวนะถ้าเกิดว่าเรามีตัวลบ buff หรือออกหลังตัวลบ buff เนี่ยนะครับแล้วอัพ skill เต็มเนี่ย 80% นะครับเรียกว่า ได้เกจมาค่อนข้างเยอะเนาะนะครับแล้วก็มีท่าหนึ่งนะซึ่งนะฮะมันต่อย3ฮิตเนาะนะครับผม แล้วก็มี Reader นะเพิ่มนะฮะแม่นยำ48เนาะนะครับ rune ที่แนะนำเนี่ยก็แนะนำเป็น speed นะฮะแล้วก็ cri rate HP หรือ Attack ก็ได้เนาะนะครับหรือตรงนี้อาจจะใส่เป็น HP ก็ได้นะครับผม ทำคล้ายๆเรียกว่าทำถึกทำถึกเนาะแต่วันนี้ผม ลองใส่เป็น cri rate แล้วก็ Attack นะฮะ stat มันอาจจะบางนิดนึงเนาะ ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะมีแม่นนะครับ มี cri นะฮะแล้วก็มี Attack เนาะ นี่ Artifact แรงตาม speed นะครับเนาะแล้วก็แรงตาม HP แรงตาม Attack นะครับประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราเอา stat นี้ไปลองต่อยกันทุกคนนะว่ามันจะ จี๊ดจ๊าดขนาดไหนเนาะนะฮะเดี๋ยวเข้าบ้านไหนดี ผมลอง arena ให้ดูเนาะแต่จริงๆมันเป็นตัวตี Guild War Sig War กับ RTA เนาะนะครับเดี๋ยวผม อันนี้คีย์ไม่ได้นะติด arc แสงทุกคนนะ ติด arc แสงเนาะนะฮะ พยายามจะหาบ้านเข้าให้เพื่อนๆดูนะ โอ้โหทำไมกันบ้านแต่ละคน ทำไมกันกันโหดขนาดนี้ <laughs> ประวัติอะบ้านนี้ได้ไหมโอ้บ้านนี้มีธาตุไฟวะทุกคนอ่ะบ้านนี้ก็ได้ลองดู ลองดูนะทุกคนนะต่อยลดเกรดเนาะนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นใครดีเป็นคิเมล่าแล้วกันอ่ะไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเนาะนะครับนุกๆนะฮะ จะให้ดู mechanic การทำงานของนะฮะเจ้าตัวนี้เนาะไปฮะ เล่นก่อน พี่โอ้โหโดนจินฮะโดนจินส่วนไหมไม่โดนเนาะ ไม่โดนก็ต้อง วางใครเดีย ตัวที่มันจะดุ่งขึ้นมาแล้วมีเอฟเฟกต์กับเราเยอะที่สุดอะวางนี่ไปก่อนแล้วก็กดนะฮะ นะครับมันไม่ดูท่านี้นะ ดูการลดเกรดนะครับตึกตึกตึกเห็นไหมลดนะครับโอ้โหเกรดหายเลยทุกคน ตัวนี้ตัวค่อนข้างบางอยู่แล้วเนาะเราก็ ตายไหมตีเข้าไปฮะ โหไม่ตายทุกคนนะ สังเกตดีๆนะเวลาเล่นนะเกรดอันไหนตายไม่ตายเนี่ยมันจะต่อยลดเกรดประมาณนี้ทุกคนนะ เรียกว่าเป็นตัวที่เขายังจี๊ดเลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมใส่มาเป็นแท็กไงมันเลยบางไปนิดนึงนะ ก็ถือว่า เป็นตัวที่แบบป่วนใน RTA ได้ค่อนข้างดีเดี๋ยวพาไปดูใน RTA นะครับวันนี้มาลอง skill ให้ดูเนาะ แล้วผมไปลองบ้านที่ เขาตีผมมานี่วะ <laughs> ไม่เป็นไรนะก็ ไม่เป็นไรมาลองให้ดูอ่ะให้หมดเลยแล้วกันเนาะนะฮะ อุ้ยไหวไหมเนี่ย เอาให้ตายไปเลยนะน่าจะไหวอยู่เนาะ อุ้ยตีแรงแล้วกันนะ ไปครับ คิเมล่าต่อยก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าเลยทุกคนนะแต่น่าจะพอสู้ได้อยู่นะผมว่าอันนี้โดนระเบิดตายไหม ไม่น่าได้แล้วครับมันรัวเลยกันนะทุกคน ดูดิโอ้โหไม่ไหวฮะ แต่ว่าพามาดู mechanic เนาะส่วนในกิวเนี่ยผมมองว่าใช้อาจจะ ยากนิดนึงนะในกิววอลซีวอลเนาะเนี่ยเป็นหาตัว damage ตัวอื่นดีกว่า อันนี้ใน RTA นะครับผมนะ arena ผ่านไปไปลอง skill ให้ดูแล้วเพื่อนน่าจะเข้าใจ skill แล้วแหละนะครับ RTA ผมทำไว้เลือดค่อนข้างเยอะ 23,000 นะแล้วก็ speed 164 นะครับ cri rate 85 แม่นยำ46 นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ นี่ฮะ flag ใส่เป็นตีแรงตาม speed นะครับเป็น HP 2 ข้างเลยdef ข้างหนึ่งเนาะเพราะว่ามี skill 1แม่น skill 2แม่นต้องใช้นะเพื่อนๆนะ เพราะผมไม่ได้ทำแม่นเยอะนะครับดูทันไหมอ่ะเปิดกันให้ดูทีหนึ่ง speed HP นะครับมีออฟพอยแม่นเนาะแล้วก็ speed แม่นนะ HP นะครับ Attack นะ speed อันนี้ไม่มีแม่นแต่ได้ cri rate เนาะ ถ้ามีแม่นนะสวยเลยทุกคนถ้ามีแม่นห้อยเนี่ย <laughs> ยังแจ่มนะฮะ อันนี้มีแม่นมานิดนึงนะครับ rune ประมาณนี้ทุกคนนะครับ ไปฮะมีที่ผมเล่นกับคุณนิกอยู่นะ ธาตุแสงเนาะ อันนี้ธาตุลมนะพอดีต้องเล่น collab กันนะฮะ คือใช้มอน collab อย่างน้อย1ตัวนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นไงบ้างเนาะนะครับในการเล่นก็แบนกันไปนะแบนตอนแรกๆก็แบนกันหนุกๆนะหลังๆก็เริ่มแบบ เนี่ยแบนคาร์ลอสคาร์ลอสยังโหดเลยคาร์ลอสจานิกเนี่ยเป็นกระเป๋าเนาะนะครับ ออกไฟนี่ผมแบนออขึ้นไฟออกนะครับเพราะว่า ค่อนข้างติดนะ เปิดมาฝั่งตรงข้ามออกก่อนนะครับแต่ว่า เป็น damage ไม่ค่อยมีเนาะแต่ว่าไอ้เจ้า คาสมัตจีนท่าแสงเนี่ยมันแพ้โกโจนะเพราะโกโจมันลดเกรดไม่ได้ถูกไหม อาจจะค่อนข้างแพ้นิดนึงนะแต่ว่า key หลักเราคือกระเป๋ามาสู้ฮะ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ทำถึงเนาะเวลามาเล่น RTA นะครับก็จะ เป็นแบบนี้ทุกคนนะฮะก็จะแบบตายเร็วนะแต่นี้แบบผมทำเลือดมาค่อนข้างเยอะอยู่ เขาจะพุ่งเป้าไปที่อเรานะอเราเป็นสายแทงนะทุกคนนะ นี่เห็นไหมโอ้โหดูดเกจขึ้นมาฮะ นี่จุดเลยครับเรียบร้อยนี่จากนั้นก็ ต่อยแต่ว่าคือต้องบอกว่ามันลดเกจ โกโจไม่ติดนะโกโจก็ต้องโดน buff อย่างอื่นนะอันนี้ต่อยเข้าไปเห็นไหมเนี่ยติดพิษนะครับลดเกจฝั่งตรงข้ามนะครับผมเนี่ยข้อเก่งของจินแสงก็คือต่อยลดเกจต่อยลดเกจติดพิษนะครับ เรียกว่าเป็นทีมยื้ออาจจะดูดีนะถ้าเกิดว่าคุณมีโทเทมแสงอะไรพวกนี้ทีมที่แบบว่ามันสามารถยื้อคิวได้เนาะหรือว่าไปเข้ากับทีมที่แบบ damage ไม่หนักมากครับ อันนี้อาจจะไหวอยู่นะ เล่นสนุกนะ ต่อยแต่ว่าไม่แรงมากดูนะต่อยเห็นไหมแปะพิษลดเกจนะครับ ผมว่าเลือดมันเยอะด้วยแหละนะเลือดไอ้ออราเคิลลมนะมันเลยแทงได้นานนะออลมอมืดเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูของคนอื่นบ้างเนาะที่การใช้งานนะครับเพื่อนๆนะว่า เป็นยังไงบ้างนะผม reset ก่อนนะครับสมาร์ทจินทัศแสงนะครับตัว4ดาวนะครับ monster collab นี่ไงฮะไปนะครับ ก็จะมีบ้านดาวมินเล่นกันอยู่เนาะนะครับ มีดาวแดงไหม3แดง อันนี้ชนะนะครับผมก็ป่าอันนี้น่าจะเห็นได้ชัดนะครับ ในการเล่นเนาะ หลักๆก็คือมาต่อยรถเกตนั่นเองเนาะนะครับ คูน้ำมาเลยโอ้โหคิเมล่าแสงครับผมแล้วก็นี่ใครเซนิสึป่ะ นี่ฮะแล้วก็แบนโนบาระแสงเนาะนะครับ มอนเดือดเลยกัน อ๋อไม่ใช่นี่หมูป่าทุกคนนะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะหมูป่าน้ำอะ กระเป๋าผมเยนนิเฟอร์ไฟดีนะผมยังอยากได้เลยฮะ นี่เปิดมาไม่ได้ไง เปิดทินมโนมาได้ดอมมา2ตัวก็เลยไปแยกแลกแสงมืด ได้เป็นนะฮะ เอโวมืดมาแทนนี่มันจะกระจายอย่างนี้นะทุกคนนะ หมอกระเป๋ามากดูนะต่อยนะ นี่เตะกันไปก่อนโอ้โหดูดเกตฮะถ้า2นี่คือถ้ามีใช้ไปก่อนนะครับพอดีผม skill ไม่เต็ม ผมก็เลยต้องเอาท่า1ลดรัวๆคือท่า2เวลาที่มันลบ buff หมู่นะทุกคนนะเห็นไหม นะครับ mechanic ไปเนี่ยโอ้โหเข้าหลายตัวดูต่อยฮะดูดเกตนะฮะ ไม่ใช่รถธรรมดาด้วยทุกคนดูดเกตฮะดูโอ้โหเป็นไงครับ เนี่ยความป่วนมันอยู่ตรงนี้นะเหมือนไม่มีอะไรนะฮะเนี่ยต่อยดูเกตต่อยดูเกตนะครับแล้วก็ ตัวที่เหลือก็แปะเข้าไป นี่ฮะเห็นว่า skill มานะครับโอ้โหดูดิ ค่อยๆต่อแต่เป็นทีมที่แบบว่าทีม CC ในการต่อนะทุกคนนะก็ถือว่า ใครได้มาผมแนะนำว่าเนี่ยใช้ คุณจะเอาธาตุน้ำอัพ skill หรือว่าจะอัพด้วยนะฮะตัว ใน collab ก็ได้เนาะนะครับ ที่มันเป็นกิจกรรมอัพ4ดาว5ดาวอันนี้คนเดิมเราไม่รู้ ไปดูกันฮะ นี่ครับผมผู้น้ำนะครับวาไฟนะฮะ กระเป๋าอันนี้คือ combo นี่เลยนะ ผมเข้าถูกบ้านไหมเนี่ย ถูกบ้านอยู่นะจินแสงเนาะนะฮะ เรียกว่าเป็น combo หลักเลยนะทุกคนนะเอาวาไฟออกแล้วก็ตัวกระจายนะครับนี่มีต้านทาน นะครับ ทันจิโร่แสงด้วยอ่ะเด้งมาเนาะไม่เป็นไรนะครับ จริงๆต้อง กระเป๋าเนี่ยค่อนข้างปวดนะแต่ว่า เป็นไงบ้างกระเป๋าฮะโอ้โหแล้วต่อยฮะ เตะหมู่ครับผมลดเกรดไปก่อนนะดูดเกรดไปนะครับ ทันจิโร่ครับเอาเรื่องอยู่ นี่มันเป็นทีม CC นะคนนี้อย่างเงี้ย CC จ๋าเลยนะเนี่ยโอ้โหเป็นไงต่อยไหม นี่ครับล่มน้ำไม่ได้เล่นเนี่ยไม่ต้องล้างนะฮะล่มน้ำ เนี่ยมันเป็นทีมที่แบบคุมเกรดค่อนข้างดีทุกคนดูนะ โอ้โหแล้วสับตายเลยทุกคน นี่เลือดเด้งมาแล้วต่อย แต่นี้ไม่ติดพิษนะแต่ว่าเกรดหายนะครับเนาะ เนี่ย ปรับก็ให้ดู 2,500 ก็เอาเรื่องอยู่นะ ใส่ทีมดีเล่นกับทีม debuff นะฮะ ทันจิโร่แสงนี่เพื่อนๆนะใครแบบ เนี่ยทันจิโร่แสงใครได้มาแล้ววันนั้นเล่นทีมนี้คือมันมากนะครับเนี่ยผู้น้ำเป่าลมนะฮะ เนี่ยก็ลดดูดเกจขโมยเกจไปเรื่อยๆเนาะนะก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าเล่นนะครับ น่าสนใจเลยสำหรับนะครับ คาสมะจินเนาะธาตุแสงเนาะนะครับนี่นะครับก็จะหล่อๆแบบนี้เลยก็ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม